สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับโค้ชแหม่มจากช่องมีตังประกันภัยค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถกันค่ะ ว่าคืออะไรและเมื่อเกิดเหตุ รถแต่ละประเภทสามารถเบิกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถก็คือ ค่าชดเชยที่บริษัทประกันหรือคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิด ต้องจ่ายให้กับเราที่เป็นฝ่ายถูก ในระหว่างที่รถของเราซ่อมอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับอัตราการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ แบ่งออกดังนี้ค่ะ รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง กำหนดอัตราไม่น้อยกว่าวันละ 500 บาทค่ะ สำหรับรถรับจ้างสาธารณะไม่เกิน 7 ที่นั่ง กำหนดอัตราไม่น้อยกว่าวันละ 700 บาทค่ะ และรถยนต์ขนาดเกินกว่า 7 ที่นั่ง กำหนดอัตราไม่น้อยกว่าวันละ 1,000 บาทค่ะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ เป็นสิทธิประโยชน์ที่คนมีรถต้องรู้ไว้เลยนะคะ สำหรับ EP ต่อไปเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับขั้นตอนการเบิกและเอกสารที่ใช้ในการเบิกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถกันค่ะ สุดท้ายนี้มีตังประกันภัยต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ